อ่อนซ้อน พระเดชพี่น้อง นครริมของอันปองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โอมอยู่มองเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเดิน มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนลาย นคร พนม แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่ารวมกันเข้าเป็นไทยนครแหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม แบบชนเผ่าเฮือนเย้าในถิ่นเวียดนามและจีนมารวมแต่เมืองงามแต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
น่าฮักงดงามในความเป็นตั้งเอง เผ่าผู้ไทยละเรื่องชื่อมานานเผ่าไทยยอออกหวานและเอาใจเก่งมวนมอเศร้าคือเผ่าอีสานคืนเคลง ให้แสกใจนักเลงคนเป็นสาหักหลายเผ่าไทยแท้จริงใจอบอุ่นไทยก็เริ่มใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข่าคนแข็งขันจริงใจ มาทำเหล็กกล้านั้นไงคือไทยควรอารมณ์ดี แต่ชนเผ่ากับสองชนชาติสัตนาคราชคนเบิ่งแยกวิธี นครพนมจึงสุขที่สุดที่นี้ มาแผ่นดินนี้จึงมีแต่แน่น่าสะออน อ่อนซ้อนเย้ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ บ้านเมืองกระเบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามด้วยน้ำจิตน้ำใจ พ่อเมืองคนเผาเรื่องรักองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้ บ่ได้มาอยู่กับแต่มายามจะได้มาพอยามใดสิเผลอใจสะออน ออนซอนออนซอนออนซอนนครพนม ออนซอนออนซอนออนซอนนครพนม
ครับท่านประธานนะครับในพิธีจะได้มอบ รางวัลให้กับ สาวลำตำบลพระกลางทุ่งในการรำบวงสรวงครั้งนี้นะครับ
ไม่แจก ทายเนี่ย เดี๋ยวขอก่อน
ครับเป็นเสร็จพิธีบวงสรวงนะครับ เวทีใหญ่นะครับเวทีใหญ่เทสเสียงเสร็จเรียบร้อย เปิดเต็มวง3เพลงนะครับเป็นการ บวงสรวงด้วยนะครับ